สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมปังนะครับเป็นทรงฮอทดอกนะครับนั่นก็คือฮอทดอกโฮลวีต bun นั่นเองนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับแบบนี้เลย นะ นี่ นะครับ ผมตัดแป้งชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับพิเศษนิดนึงก็คือสถานที่ทำนะครับตอนนี้ผมย้ายที่อยู่มาอยู่ที่สุราษฎร์แล้ว แล้วก็ซื้อเตาอบใหม่นะครับอาจจะต้องทำความคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกับเตาอบอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับแต่อบออกมานะครับเท่าที่ผมอบเนี่ย สีสม่ำเสมอกันค่อนข้างดีเลย นะโอเคเดี๋ยวนะครับส่วนผสมมีอะไรวิธีการทำยังไงนะครับแล้วก็รสชาติเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีแป้งขนมปังแป้งโฮลวีตน้ำตาลเกลือ ยีสต์น้ำนะครับน้ำผึ้งแล้วก็เพิ่มความนุ่มหอมด้วยโยเกิร์ตนะครับแล้วก็ส่วนผสมของเนยนะครับนิดหน่อย โอเคครับ ขั้นแรกนะครับผมก็เริ่มจากการใส่ของแห้งลงไปก่อนนะครับของแห้งในสูตรก็จะมีแป้งนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะใส่รวมกันไป จากนั้นนะครับเปิดเครื่องให้ส่วนผสมเนี่ยกระจายตัว นะครับแป๊บเดียวนะครับให้ส่วนผสมกระจายตัวเล็กน้อยนะครับพอส่วนผสมกระจายตัวกันนะครับเราก็จะใส่ของเหลวลงไปนะครับของเหลวก็จะมีน้ำนะครับโยเกิร์ตแล้วก็น้ำผึ้งนะครับส่วนที่เป็นของเหลวทั้งหมดเนาะยกเว้นเนยนะครับนวดจนส่วนผสมจับตัวกันหรือว่ารวมตัวกันนั่นเอง ค่อยๆนวดไปนะครับ พอส่วนผสมนะครับรวมตัวจับตัวกันนะครับไม่เหลือน้ำแข็งแล้วเนาะเราก็จะใส่ยีสต์ลงไปนะครับนวดต่อประมาณ 1-2 นาทีนะครับ หรือว่าสังเกตว่ายีสต์กระจายตัวดีนะครับพอเราไม่เห็นผงยีสต์นะครับผมจะตามด้วยเกลือเลย ใส่เกลือนะครับนวดต่อจนเราสามารถจับเขาเนี่ยขึงฟิล์มออกได้เล็กน้อย โอเคนี่ตัวแป้งโดนะครับเริ่มรัดตัวแล้วเดี๋ยวลองเช็คฟิล์มดู มือแตะน้ำนะครับแล้วก็จับขึงออก อันนี้โครงสร้างค่อนข้างดีเลยนะครับได้แบบนี้ใส่เนยจืดนิ่มลงไปเลย นะครับ เนยจืดนิ่มนะอย่าเป็นเนยแข็งนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเนยแข็งเนี่ยใช้เวลานวดนานขึ้น นวดนะครับพอเราสังเกตว่าเนยเนี่ยซึมเข้าสู่แป้งโดจนหมดแล้วนะครับลองเช็คฟิล์มดู นะครับ เอามือแตะน้ำนะครับแล้วก็จับขึงฟิล์มออก โอเคได้แบบนี้นะครับผมโอเคละเดี๋ยวเรา ตักนะครับใส่ภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้ อันนี้นะครับผมใส่กะละมังนะกะละมังเนี่ยผมทาด้วย shortening บางๆเอาไว้แล้วนะครับ เราก็รวบให้เขามีผิวเรียบตึงนะครับเวลาที่เขาฟูขึ้นหรือว่าพองขึ้นเนี่ยเราก็จะได้สังเกตง่ายขึ้นนะครับ โอเคพักโดไว้นะครับประมาณ 50-60 นาทีครับ แรปนะครับพักไว้ 50-60 นาทีครับเดี๋ยวครบเวลาเรามาดูกันครับ ครบเวลานะครับนี่โดของเราก็ฟูขึ้นนะครับประมาณ 1.5 ถึง 2 เท่าแล้วนะครับ เอาแรปออกนะครับวิธีการเช็คนะครับก็เดี๋ยวเราจะโรยแป้งนะครับ นะโรยแป้งบางๆลงไปนะครับแล้วก็จิ้มลงไปเลย นะครับได้แบบนี้เนาะไม่เด้งกลับมาแล้วแบบนี้โอเคแล้วครับ ผมจะเทแป้งโดนะครับลงบนโต๊ะแผ่เขาออกตัดโดเป็นก้อนละประมาณ 80-90 กรัมครับ ตัดเสร็จก็วางพักเอาไว้ก่อนนะครับ ตัดจนครบนะครับ pre-shape หรือว่าปั้นเป็นก้อนกลม แล้วก็วางพักเอาไว้นะครับ นะ ผมจะปั้นเป็นก้อนกลมแบบหลวมๆนะครับไม่ได้แน่นมากไม่ได้ไล่อากาศออกจนหมด นะ ค่อยๆลวบนะครับ แล้วก็คลึงนะครับ เก็บปลายนิดนึงนะครับวางเรียงพักไว้ ผมจะพักโดไว้นะครับประมาณ 15-20 นาทีให้แป้งโดของเรารีแลกซ์หรือว่าคลายตัวก่อน หลังจากนั้นจะรีดไล่อากาศแล้วก็ขึ้นรูปจริงกันครับ โอเคครบเวลานะครับเดี๋ยวเราจะรีดไล่อากาศแล้วก็ขึ้นรูปจริงนะครับวิธีเช็คผมจะบีบไปนะครับเขาเด้งกลับช้าๆแบบนี้นะครับโอเคแล้วแต่ถ้าเกิดเขาเด้งกลับแบบแรงๆเนี่ยแนะนำว่าพักต่ออีกนะครับอีกสักหน่อยหนึ่ง โอเคครับรีดไล่อากาศออก นะครับจากนั้นพลิกกลับด้าน นะครับจัดรูปทรง รวบเข้ามา รวบเข้ามานะครับรวบเข้ามา จากนั้นพลิกขึ้นมานะครับแล้วก็ซีลปลายให้สนิท ถ้าเราซีลปลายไม่ดีนะครับเวลาที่เราอบเนาะมีโอกาสที่ ตัวที่ซีลเนี่ยเขาก็จะฉีกขึ้นมาได้นะครับ คลึงออกเล็กน้อยนะครับ ได้ประมาณนี้ นะครับวางเรียงพักไว้ ผมทำให้ดูอีกหนึ่งชิ้นนะครับโรยแป้งกันติดนะครับค่อยๆคลึงนะครับรีดไล่อากาศออก จากนั้นนะครับพลิกกลับด้าน แล้วก็จัดทรงนะครับค่อยๆรวบเข้ามาครั้งที่1 2 3เนี่ยก็แน่นนิดนึงเนาะหลังจากนั้นก็ค่อยๆไล่เข้ามาครับแล้วก็ซีลปลายให้สนิท นะครับถ้าเกิดโดไม่รีแลกซ์พอเนี่ยเวลาที่เรา ขึ้นรูปเนี่ยเขาอาจจะมีการฉีกขาดหรือว่าปริได้เนาะ โอเคได้ลักษณะแบบนี้นะครับวางเรียงพักไว้ ผมใส่ไว้ในถาดนะครับแล้วก็จากนั้นจะคลุมหน้าพักไว้ 40-50 นาที ผ่านไปสัก 20-30 นาทีจะวอร์มเตานะครับไฟที่ผมวอร์มเนี่ยนะครับไฟบนประมาณ190นะครับไฟล่างก็ประมาณ210 องศา โอเคครับครบเวลานะครับก็ขึ้นแบบ โอเคเลย <laughs> ขึ้นแบบเยอะมากนะครับผมจะไม่ได้ทาหน้าด้วยไข่นะครับจะสเปรย์น้ำบางๆลงไป บนผิวหน้าของตัวขนมปังนะครับหรือว่าตัวโดของเรานั่นเอง จากนั้นนะครับเอาขนมปังเข้าอบ นะอาจจะเห็นว่าไฟที่ผมตั้งไว้เนี่ยค่อนข้างสูงเนาะผมเผื่อนะครับเผื่อความร้อนจากเตานี้ไปนิดนึงนะครับ ผมจะอบขนมปังเป็นเวลา 12-18 นาทีนะครับ เดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกันครับ ครบเวลาแล้วนะครับเอาขนมปังออกจากเตาเคาะออกจากพิมพ์นะครับ อันนี้นะครับด้านบนเนี่ยสีแบบสวยมากนะครับแล้วก็สีค่อนข้างสม่ำเสมอกันเลยทีเดียวนะครับ นะเดี๋ยวรอให้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันครับ เสร็จลงไปแล้วนะครับฮอทดอกบันของผมนะครับโฮลวีตนะ หน้าตาแล้วก็ชิ้นนะครับประมาณนี้อันนี้ผมพักให้เย็นแล้วนะเดี๋ยวเราลองดูเนื้อแล้วก็รสชาติของเขาดู นี่นะครับโอ้โหอันนี้เย็นแล้วนะครับดูนะครับความเหนียวนุ่ม ตัวนี้เป็นแป้งโฮลวีตผมใช้แป้งโฮลวีตฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ตัวแป้งขนมปังขาวเนี่ยวันนี้ใช้เวียดนาม นะครับเดี๋ยวลองชิมรสชาติ โอเคครับ หลังจากที่ชิมนะครับตัวขนมปังฮอทดอกบันตัวเนี้ย นะครับมีความหนึบแล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งนะครับที่ผมใส่ลงไปแล้วก็ได้ความหวานอ่อนๆนะครับสูตรนี้ไม่ได้หวานมากนะครับ ความหนึบเนี่ยเนื่องจากว่าสูตรนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับจะมีรสเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นของโยเกิร์ตนิดหน่อยนะครับตัวโยเกิร์ตกับตัวน้ำผึ้งที่ใส่ไปเนี่ยเขาจะช่วยในการ เรื่องของการย่อยโปรตีนในแป้งนะครับทำให้แป้งมีความนุ่มขึ้นแล้วก็หอม นะครับอร่อยมากหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมจะพยายามอัพคลิปใหม่ให้บ่อยๆขึ้นนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ